พระคาถาดับไฟนรก พระโมคคัลลานะ อัครสาวกฝ่ายซ้าย ผู้มีฤทธิ์มาก ถอนพิษไฟทุกอย่างให้หายสิ้น เห็นผลจริงๆ คาถามหามงคล คาถาดับไฟนรก ของพระโมคคัลลานะ เถโร โมคคัลลาโน นรกัตตัง โลหะกุมพี ทิสาวะ อัคคิปัตติ กัมปติ คาถาบทนี้เป็นของพระโมคคัลลานะเถระ อัครสาวกฝ่ายซ้าย ผู้มีอิทธิฤทธิ์มาก ใช้ภาวนาแหวกเพลิงลงไปในนรกเพื่อโปรดสัตว์ ท่านว่าให้ใช้คาถาบทนี้เสกเป่าคนที่ถูกน้ำร้อนหรือไฟลวก แก้และถอนพิษให้หายสิ้น ไม่ร้อนไม่พอง คาถาที่หลวงพ่อคูณใช้บริกรรมเวลานั่งสมาธิ หลวงพ่อคูณตอนบวชเรียนใหม่ๆ ได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อแดง วัดบ้านหนองโพ ตำบลสำนักตะเคราะห์ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา บางตำรากล่าวว่า เมื่อบรรพชาแล้วได้เล่าเรียนกับหลวงพ่อคง ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดถนนหักใหญ่ แล้วหลวงพ่อคงจึงนำไปฝากกับหลวงพ่อแดง ซึ่งหลวงพ่อแดงเป็นพระนักปฏิบัติทางคันถธุระและวิปัสสนาธุระอย่างเคร่งครัด และท่านได้พาหลวงพ่อคูณไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคงพุทธสโร โดยการให้การศึกษาพระธรรมควบคู่กับการปฏิบัติพระกรรมฐาน หลวงพ่อคงพุทธสโร เน้นเรื่องการมีสติ ระลึกรู้ พิจารณาอารมณ์ต่างๆ ที่มากระทบ และให้เกิดความรู้เท่าทันในอารมณ์นั้น เช่น เมื่อเกิดอารมณ์หลง ท่านให้พิจารณาว่า อนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังเป็นความทุกข์ อนัตตาไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเขา สักแต่ว่าเป็นรูป เป็นนาม จึงมิใช่ของเราและของเขา และท่านจึงให้แนวทางพิจารณา5ประการคือ พิจารณาว่าความเกิดเป็นเรื่องธรรมดา หาล่วงความเกิดนี้ได้ พิจารณาว่าความแก่เป็นเรื่องธรรมดา หาล่วงความแก่นี้ได้ พิจารณาว่าความเจ็บเป็นเรื่องธรรมดา หาล่วงความเจ็บนี้ได้ พิจารณาว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดา หาล่วงความตายนี้ได้ พิจารณาว่าเรามีกรรมเป็นเรื่องธรรมดา เรามีกรรมเป็นของตนเอง เรากระทำความดีจักได้ดี เรากระทำความชั่วจักได้ชั่ว ส่วนพระกรรมฐานนั้น หลวงพ่อคงได้สอนให้ใช้หมวดอนุสติ โดยดึงเอาวิธีกำหนดความตายเป็นอารมณ์ เรียกว่ามรณสติ เพื่อให้เกิดความรู้เท่าทัน ไม่หลงในอารมณ์ รูป รส กลิ่น เสียง ไม่ประมาทในความโลภ ความโกรธ และความหลง กำหนดลมหายใจเข้าออก ทำจิตให้เกิดสัมมาสมาธิ เรียกว่า อานาปานสติ คาถาที่หลวงพ่อคูณใช้บริกรรมเวลานั่งสมาธิ เวลาหายใจเข้าให้บริกรรมว่าตาย เวลาหายใจออกให้บริกรรมว่าแน่ เป็น ตายแน่ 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 ไปเรื่อยๆ จะรู้สึกสบาย จิตสงบ พระพุทธองค์ทรงประทานโอวาทกับหลวงปู่มั่นในนิมิต เพื่อยืนยันว่าหลวงปู่สำเร็จและหลุดพ้นในเรื่องทุกข์ พระพุทธองค์เสด็จมาในสมาธินิมิต และประทานพระโอวาทอนุโมทนาแก่ท่านพระอาจารย์มั่น มีใจความว่า เราตถาคตทราบว่าเธอพ้นโทษจากอนันตระทุกข์ในที่คุมขังแห่งเรือนจำของวัฏทุกข์ จึงได้มาเยี่ยมอนุโมทนา ที่คุมขังแห่งนี้ใหญ่โตมโหฬารและแน่นหนามั่นคงมาก มีเครื่องยั่วยวนชวนให้เผลอตัว และติดอยู่รอบตัว ไม่มีช่องว่าง จึงยากที่จะมีผู้แหวกว่ายออกมาได้ เพราะสัตว์ในโลกจำนวนมาก ไม่ค่อยมีผู้สนใจเกี่ยวกับทุกข์ที่เป็นอยู่กับตัวตลอดมาว่า เป็นสิ่งที่ทรมานและเสียดแทงร่างกายจิตใจเพียงใด พอจะคิดเสาะแสวงหาทางออกด้วยวิธีต่างๆ เหมือนคนเป็นโรค แต่มิได้สนใจกับยา ยาแม้มีมากจึงไม่มีประโยชน์สำหรับคนประเภทนั้น ธรรมของเราตถาคตก็เช่นเดียวกับยา สัตว์โลกอาภัพ เพราะโลกกิเลสตัณหาภายในใจเบียดเบียนเสียดแทง ทำให้เป็นทุกข์แบบไม่มีจุดหมายว่าจะหายได้เมื่อไหร่ สิ่งตายตัวก็คือโรคพันนี้ ถ้าไม่รับยาคือธรรมะ จะไม่มีวันหายได้ ต้องฉุดลากสัตว์โลกให้ตายเกิดคละเคล้าไปกับความทุกข์กายทุกข์ใจ และเกี่ยวโยงกันเหมือนลูกโซ่ตลอดอนันตกาล พระพุทธองค์ทรงประทานโอวาทต่อไปว่า ธรรมะแม้จะมีเต็มไปทั้งโลกธาตุก็ไม่สามารถอำนวยประโยชน์ให้แก่ผู้ไม่สนใจนำไปปฏิบัติรักษาตัวเท่าที่ควรจะได้รับจากธรรมะ ธรรมะก็อยู่แบบธรรมะ ส่วนโลกก็หมุนตัวเป็นกงจักรไปกับทุกข์ในภพน้อยภพใหญ่แบบสัตว์โลก โดยไม่มีจุดหมายปลายทางว่าจะสิ้นสุดทุกข์กันลงเมื่อใด ไม่มีทางช่วยได้ ถ้าไม่สนใจช่วยตัวเอง โดยยึดธรรมะมาเป็นหลักใจ และพยายามปฏิบัติตาม พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้เพิ่มจำนวนองค์ และสั่งสอนมากมายเพียงใด ผลที่ได้รับก็เท่าที่โรคประเภทคอยรับยามีอยู่เท่านั้น ธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ว่าพระองค์ใด มีแบบตายตัวอย่างเดียวกันคือ สอนให้ละชั่ว ทำดีทั้งนั้น ไม่มีธรรมพิเศษและแบบสอนพิเศษไปกว่านี้ เพราะไม่มีกิเลสตัณหาพิเศษในใจสัตว์โลก ที่พิเศษเหนือธรรมซึ่งประกาศสอนไว้ เท่าที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายประทานไว้แล้ว เป็นธรรมที่ควรแก่การรื้อถอนกิเลสทุกประเภทของมวลสัตว์อยู่แล้ว นอกจากผู้รับฟังและปฏิบัติตามจะยอมแพ้ต่อเรื่องกิเลสตัณหาของตัวเสียเอง แล้วเห็นธรรมเป็นของไร้สาระไปเสียเท่านั้น ตามธรรมดาแล้วกิเลสทุกประการต้องฝืนธรรมดาดั้งเดิม คนที่คล้อยตามมันจึงเป็นผู้ลืมธรรมะ ไม่อยากเชื่อฟังและทำตาม โดยเห็นว่าลำบากและเสียเวลาทำในสิ่งที่ตนชอบ ทั้งที่สิ่งนั้นเป็นโทษ ประเพณีของนักปราชญ์ผู้ฉลาด มองเห็นการไกล ย่อมไม่หดตัวมั่วสุมอยู่เปล่าๆ เหมือนเต่าถูกน้ำร้อนไม่มีทางออก ต้องยอมตายในหม้อที่กำลังเดือดพล่าน โลกเดือดพล่านอยู่ด้วยกิเลสตัณหาความแผดเผา ไม่มีกาลสถานที่ที่พอจะปลงวางลงได้ จำต้องยอมทนทุกข์ทรมานไปตามๆกัน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำ สัตว์บก สัตว์อยู่บนอากาศและใต้ดิน สิ่งแผดเผาเร่าร้อนอยู่กับใจ ความทุกข์จึงอยู่ที่นั่น